โอเคครับได้ยินเสียงโทรศัพท์ครับบอกมาว่าให้ไปช่วย รถผัดไทยบ้านนอกครับรถพ่วงข้างนะขายผัดไทยนะ ยางระเบิดนะ สายไหมสี่เก้านะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวรีบไปช่วยเขาก่อนนะ โอเคครับ ที่เราเป็นบ้างจะมีใครเขาช่วยไหมเนาะเนาะทุกคนเนาะ ไปไปไปรีบไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันเวลาเขาขายของนะโอเค let's go ทำยากเหมือนกันนะของก็พลุงพลังนะทุกคน โอ้ จากมันถังลมจากยาง โอเค
ตัวยางนะ
โอโอเคครับมาถึงแล้วนะทุกคนโอ้แกงขายได้เฉยเนาะ
แป๊บเดียว
โอ้โห
ลงเฟซเลย
อย่างน้อยที่ใช้ได้บ่อน
ฮะ
อย่างน้อยที่ใช้ได้บ่
ยางนอกก็แตกได้หรอ
บอก โอ้โหฉี่คักเลย จีบเอ้ย
คือยางมากว่านี่
มาสั่งมาเต็มอยู่ โอเคครับเดี๋ยวไปทำให้แกก่อนเดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับโอเค let's go เครื่องมือครบ
เดือดร้อนมาก
ตายแล้ว
ก็ว่ากันไป
โอ้ยนอกสถานที่
โอ้
เออนอกสถานที่ช่างต้อม
ทำไม่ได้พี่ต้อมนี่ตายแล้ว
ช่างต้อมนอกกระแส ซ่อมซ่อมรถนอกสถานที่รถมอเตอร์ไซค์ฉุกเฉิน ใครที่
โอ้แกเอาปั๊มลมมาด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
ใครที่แบบเดือดร้อนยางรั่วกลางถนนหนทางโทรเฟซ
เจ๊
ถ้าไม่ได้พี่ต้อมตายแน่เลย
อ่าโทรเฟซช่างต้อมนอกกระแส ย่านสายไหมจตุโชค สายไหมจตุโชคสุขาภิบาลห้าเพิ่มสินได้ทุก ได้ทุกสถานที่สี่เส้นทาง รอสักนิดนึงถ้าไกลอ่ะ
แกโฆษณาให้ไป
ใช่เพราะว่า มีครบ ล้อรั่วยางรั่ว ฉุกเฉิน อะไรที่ให้โทรไปก่อนถ้าทำได้ บางทีรถพ่วงมันลำบากนะ ล้อพ่วงเนี่ย
โอ้ทำไม่ได้ช่างต้อมตายแน่วันนี้แกเอาปั๊มลมมาอีกนู่น
บทมันก็บทได้อยู่แหละก็ไม่อยาก
พกปั๊มลมมาด้วย
เราก็ไม่อยากจะบทไง
โอเจเข้าใจดีทุกคน
ก็เขาจะออก้
โอ ย
แบบนี้ละ
สิบสองร้อยค่านี่ร้อยยี่สิบ
ขอบคุณมากนะถ้าไม่ได้ช่างต้อมตายแน่ ขอบคุณหลายๆ
โอเคครับ
ต้อม
กลับบ้านเรา
บ่ตายดอกมัน หักเสียนั่นนะมันบ่สะดวกอะนะ
let's go
จ้างซ่อมมันสะดวกเนาะ มันสะดวกแกเรียกมาก็มา
ผัดไทย ให้ชา โอเคเดี๋ยวยกลงกันเจ๊ ขายดีๆเด้อวันเนี้ย แฮดหมานแฮดหมาน